สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะวันนี้เน่ก็จะมารีวิวเครื่องบดกาแฟตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องบดกาแฟของ Nuova Simonelli นะคะรุ่นนี้เราจะเรียกว่าเป็นรุ่น Grinta นะคะ ก็คือเอ่อเรียกว่าเป็นเครื่องบดไซส์ S นะคะ เพราะว่าก็หลายๆคนเห็นเน่ใช้ตอนที่ทำ moka pot แล้วก็เลยแบบสอบถามเข้ามา เน่ก็เลยว่าโอเคค่ะ เลยมารีวิวให้ดูนะคะคือเครื่องตัวนี้เครื่องบดตัวนี้เนี่ยค่ะ คือเขาจะสามารถที่จะใส่เมล็ดกาแฟแล้วก็บดมาได้เรียกว่ามีประสิทธิภาพพอๆพวกเครื่องใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าเฟืองเขาเฟืองบดเขาเนี่ยก็คือเฟืองบดเขาจะกว้างประมาณห้าสิบมิลลิเมตรนะคะ ก็ก็ถือว่าเป็นเครื่องบดที่เรียกว่าสำหรับร้านขนาดเล็กถึงขนาดกลางได้นะคะ หรือว่าเราอยากชงกาแฟที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเรียกว่าเขาใช้งานได้ดีเลยล่ะนะคะ แล้วก็ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะคะ รวมแล้วทั้งตัวเนี่ยหนักประมาณสาม สามกิโลกว่าๆเองนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก สามจุดห้า สามจุดหก กิโลแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ความสูงของเขานี่ก็ถือว่า ไม่สูงมากนะคะ ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หรือว่า สี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะนะคะ ก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ก็เหมาะสำหรับแบบว่าร้านขนาดเล็กหรือขนาดกลางอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยค่ะเขาจะเป็นเครื่องบดที่เอ่อเรียกว่าเรา เรากดเขาจะมีปุ่มให้เรากดตรงนี้นะคะ พอกดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวกาแฟเขาก็จะไหลลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแท่นตรงนี้ค่ะที่สำหรับแบบว่าลองลองพวกผงกาแฟนะคะ เวลาที่ที่เราบดเอาตัว tamper ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็บดกดออกมา เดี๋ยวนี้จะลองเอา tamper ใส่ให้ดูนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ สมมุติว่าถ้าเวลาที่เราจะชงกาแฟแล้วก็คือกดเข้าออกมาได้เลยแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกดี ทีนี้เวลาที่เราต้องการที่จะปรับหยาบละเอียดนะคะ ปรับหยาบละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กดเขาลงมา แล้วก็หมุน เขาจะมีตัวเลขนี่นะคะ เราลองดูเขาจะมีตัวเลขตรงนี้ อันนี้เลขสามอุ้ย อันนี้เลขสองอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าเลขยิ่งน้อยอะค่ะ คือก็จะละเอียดขึ้นนะคะอ่ะ เดี๋ยวเน่จะลองบดให้ดูแล้วกัน ว่าเขาสามารถที่จะบดได้ละเอียด เรียกว่าละเอียดยิบเลยนะคะสำหรับแบบว่าเครื่อง espresso สบายๆเลยนะคะอ่ะนี่เราบดมานะคะ นี่เนี่ยก็จะหมุนมาให้เขาละเอียดขึ้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาเราบดปรับหยาบละเอียดก็แค่นี้ค่ะ เนี่ยหมุน เนี่ยค่ะ อันนี้นี่อยู่ที่ประมาณอ่ะอยู่อยู่ที่ประมาณสองอย่างนี้นะคะ สมมติว่าเลขสองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูนะคะว่าอันนี้เราได้ความละเอียดประมาณไหน อันนี้เดี๋ยวบดของเก่าทิ้งก่อนนะคะอ่ะลองดู เห็นไหมคะว่าละเอียดมากๆถึงขั้นแบบเรียกว่าแทบจะเป็นแป้งเลยนะคะเนี่ยออกมาแบบเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ลองดูว่าแล้วถ้าต่ำกว่าสองเนี่ยยังได้อีกไหมนะคะ จริงๆแล้วก็ยังได้นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันก็จะเริ่มแน่นแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปรับบดให้ละเอียดมากๆค่ะ เขาก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราบดของเก่าทิ้งก่อน เห็นไหมคะว่าบดเกือบไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันละเอียดมากๆเลยนะคะเนี่ย อ่า เห็นไหมคะว่าเขาจะบดมาได้แบบละเอียดยิบมากๆเลยนะคะเนี่ยลองดู อ่าทีนี้เนี่ยแล้วหยาบได้ขนาดไหนนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้สำหรับอันนี้เราสามารถใช้สำหรับแบบพวก espresso machine อย่างเงี้ยได้นะคะ พวกเครื่องเครื่องชงกาแฟทั่วไป ถ้าเราอยากจะบดสำหรับแบบ moka pot หรือแบบเวลา drip เงี้ยค่ะ เราก็จะต้องปรับเขาให้หยาบขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ปรับมา ประมาณหนึ่งประมาณนี้ก็ได้ นี่เดาเอานะคะ อ่ะเดี๋ยวไล่ของเก่าออกก่อน อ่านี่บดของเก่าออกก่อนแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า พอคราวนี้เราได้บดหยาบประมาณไหน เห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มหยาบขึ้น เห็นไหมคะ นี่หยาบขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะแบบบดแบบนี้สามารถสำหรับ moka pot ได้นะคะ หม้อต้มกาแฟนะคะ อ่า หรือจะให้หยาบสำหรับ French press ก็ยังได้เลยนะคะ เราสามารถปรับได้อะค่ะ มีอยู่ทั้งหมดนะคะ เรียกว่า คือจริงๆมันจะปรับได้ทั้งหมด สิบ ระดับนะคะ เนี่ย คือตัวเลขมันมันไม่ถึงนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราหมุนจริงๆเนี่ยก็คือได้ประมาณ สิบ ระดับนะคะ อ่ะเดี๋ยวเน่จะลองปรับอันนี้ให้ดู เห็นไหมคะ คือหยาบได้ขนาดนี้เลย เห็นไหมคะ ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เขาสามารถละเอียดได้ขนาดนี้นะคะ เป็นแป้งเลย แล้วก็จนหยาบมากๆเลยนะคะ สำหรับ French press อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องชง เอ้ย ขอโทษค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องบดกาแฟนะคะ ที่เน่ถือว่าสมรรถนะในการทำงานเขาดีมากเลย เพราะว่าด้วยแบรนด์ของ Nova นี่ก็คือเขาก็การันตีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของคุณภาพนะคะ วัสดุข้างนอกเขานี่ก็คือจะเป็น เอ บี เอส นะคะ เอ บี เอส เอ บี เอส ก็คือเป็นพลาสติกที่เรียกว่ามีความแข็งแรงทนทานนะคะ ก็ โดยรวมเนี่ยว่าก็โอเคค่ะนะคะสำหรับ สำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะคะ ก็นี้เน่ก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าสำหรับเครื่องบด Nuova Grinta นะคะ เป็นตัวไซส์เล็กแต่ว่าถือว่าทำงานได้โอเคเลยนะคะเเขาบอกว่าสามารถบดต่อเนื่องได้ถึง สาม กิโลเมตร ขอโทษ เขาบอกว่าสามารถบดต่อเนื่องได้ถึง สาม กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะคะ ก็คือสามารถบดลงมาเรื่อยๆได้เลยนะคะ ก็ลองดูค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากแบบเอาไว้สำหรับชงที่บ้านหรือว่าสำหรับแบบร้านกาแฟเล็กๆอะไรพวกนี้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เน่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ สามารถที่จะแบบว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับเครื่องบด grinta นะคะ ตัวนี้เน่มารีวิวให้ดู แล้วก็ถ้าหากว่ายังไงมีแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะติชมอะไรก็ยินดีนะคะ คอมเมนต์ที่ข้างล่างได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงอย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ Oriental Coffee Channel ค่ะ แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปดีๆที่เน่ก็จะมาคอยแชร์ให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ